บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีม อัมมาบะอ์ดุ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องผู้ มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ รายการ วันอวสานโลก ที่เราได้พูดคุยกันมาโดยตลอดนะครับวันนี้มาถึง สัญญาณที่สิบ ที่เกี่ยวข้องกับสัญญาณวันอวสานโลก แต่ละเรื่อง ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นชัดเจนมาก แล้วก็เป็นสิ่งที่จะเกิดมากขึ้น จนกระทั่งสังคม จะเกิดความปั่นป่วนวุ่นวายอย่างยิ่ง สัญญาณวันกิยามะห์หรือสัญญาณวันอวสานโลกสัญญาณที่สิบตรงนี้นะครับ บรรดานักวิชาการได้ให้ข้อสรุปว่า คนที่อยู่ใกล้บ้านเรือนเคียงกัน หรือคนที่อยู่รอบข้างเรา ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงไม่ว่าจะเป็นผู้ร่วมงานก็ตาม คนเหล่านั้นเนี่ยจะปฏิบัติในสิ่งที่เลวทรามต่ำช้าต่อกันและกัน สิ่งนี้จะเกิดขึ้นอย่างแพร่หลาย แล้วก็เกิดขึ้นในลักษณะที่มากมายในสังคม คนร่วมงาน ปฏิบัติตัวกันอย่างไรพี่น้อง เห็นแล้วใช่ไหม มีแต่การชิงดีชิงเด่นกันมีแต่การใส่ร้ายใครดีใครอยู่นะครับ แม้กระทั่งในวงเครือญาตินะครับก็มีการใส่ร้ายป้ายสีกัน นะครับการกระทำในลักษณะที่ไม่ดีความชั่วต่างๆเนี่ยนะครับนบีบอกว่าจะมาจากคนรอบข้างรวมทั้งคนที่อยู่ใกล้บ้านเรือนเคียงกันด้วย มาดูหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในที่นี้ก่อนนะครับ แล้วท่านผู้ชมก็จะได้รับทราบนะครับว่า สิ่งที่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกตรงนี้นี่นะครับเป็นเรื่องจริงที่มันกำลังเกิดขึ้น แล้วก็มีคำอธิบายของนักวิชาการอิสลามมากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ หะดีษบทเดียวกันนะครับกับสัญญาณ วันกิยามะห์สัญญาณที่แล้ว ก็คืออันอับดุลลาฮิบนุอัมรินรอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ ท่านอับดุลลอฮิบนุอัมริน ได้รายงานว่า กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ลาตะกูมุสซาอะฮ์ ฮัตตายัซฮุรัลฟุฮช วัตตะฟาฮุช วะกอตีอะตุรเราะฮิมวะซูอุลมุจาวิเราะห์ เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัด ท่านนบีได้กล่าวว่าวันกิยามะห์หรือวันอวสานโลกเนี่ยจะยังไม่อุบัติขึ้น จนกว่า ความลามกอนาจารทั้งคำพูดและการกระทำเนี่ยจะเกิดขึ้นในสังคมอย่างแพร่หลาย สัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณนี้เราได้พูดคุยกันไปแล้วนะครับ รวมทั้งการตัดขาดกับเครือญาติจะเกิดขึ้นมากเหลือเกินในสังคมยุคท้ายๆ อันนี้เราก็คุยกันไปแล้วนะครับในสัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณที่แล้ว มาถึงช่วงท้ายของหะดีษเนี่ย ตรงกับสิ่งที่เรากำลังพูดถึงตรงนี้ คือสัญญาณวันกิยามะห์ลำดับที่สิบ ที่ผมได้จัดเรียงเอาไว้นี่นะครับ สัญญาณตรงนี้ตามที่นบีได้บอกเอาไว้ก็คือวะซูอุลมุจาวิเราะห์ คนที่อยู่ใกล้บ้านเรือนเคียงกันนั้น จะปฏิบัติในสิ่งที่เลวทรามต่ำช้าต่อกันและกัน หรือคนที่อยู่ใกล้เคียงกันคนที่อยู่ร่วมกันทำงานด้วยกันจะปฏิบัติในสิ่งที่เลวทรามต่ำช้าต่อกันและกัน ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่านครับ การที่ท่านนบีบอกว่าซูอุลมุจาวิเราะห์คนที่อยู่ใกล้เคียงกันเนี่ยตรงนี้เนี่ยหมายรวมถึง เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกัน คนร่วมงานที่ทำงานอยู่ด้วยกัน เครือญาติที่อาศัยอยู่ใกล้บ้านเรือนเคียงกัน เพื่อนฝูงที่ไปไปในที่ต่างๆหรือไปร่วมงานกันในที่ต่างๆคนที่อยู่รอบข้างรวมทั้งเพื่อนบ้านด้วยนี่นะครับจะทำในสิ่งที่เลวทรามต่ำช้าต่อกันและกัน สาเหตุใหญ่ๆนะครับ ที่บรรดานักวิชาการได้อธิบายเอาไว้ อันเนื่องมาจากการที่คนเนี่ย ไม่หวังดีต่อกันและกันจะทำในสิ่งที่เลวทรามต่ำช้าต่อกันและกัน ก็อันเนื่องมาจากสาเหตุใหญ่ๆประการหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องกำจัดสิ่งนี้เนี่ยออกไปจากหัวใจให้หมด นั่นก็คือความอิจฉาริษยาที่ก่อเกิดขึ้นในหัวใจของเรา เป็นเหตุทำให้เราเนี่ยทำในสิ่งที่เป็นความไม่ดีทำในสิ่งที่เลวทรามต่ำช้ากับคนที่อยู่รอบข้างเรา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นเครือญาติไม่ว่าจะเป็นคนที่ร่วมงานต่อกันและกันไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูง เราสามารถทำในสิ่งที่เลวทรามต่ำช้าได้ทุกอย่าง ถ้าหัวใจของเราเนี่ย มีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าอิจฉาริษยา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จึงได้บอกเอาไว้นะครับในหะดีษบทหนึ่งอย่างชัดเจนนะครับว่า ลาตะฮาซะดู ท่านทั้งหลาย อย่าได้อิจฉาริษยาต่อกันและกัน อิยากุมวัลฮัสัด พวกท่านทั้งหลายจำเป็นที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการอิจฉาริษยา ฟะอินนัลฮัสดะยะกุลุลฮัสนาตเพราะแท้จริงการอิจฉาริษยาที่มันเกิดขึ้นในหัวใจของมนุษย์นั้นเนี่ยยะกุลุลฮัสนาตมันกินความดี มันทำลายความดีมันลบล้างความดีมันทำให้ความดีเนี่ยพินาศ วันกิยามะห์เนี่ยมันจะทำให้ความดีเนี่ยกลายเป็นผุยผงธุลีที่ปลิวว่อนในอากาศ หาคุณค่าแห่งความดีไม่ได้เลยแม้แต่น้อย นี่คืออันตรายของการอิจฉาริษยา นบีจึงบอกว่าอิยากุมวัลฮัสัด จำเป็นที่พวกท่านทั้งหลายจะต้องระมัดระวังเรื่องของการอิจฉาริษยาเนี่ยให้ดี ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เรื่องของความอิจฉาริษยา ตามที่อุลามะได้อธิบายตรงนี้ก็คือเป็นสาเหตุใหญ่ที่สุด ในการที่จะทำให้คนที่อยู่ใกล้เคียงกัน ในการที่จะทำให้คนที่ร่วมงานกันเครือญาติกันหรือเพื่อนฝูงกันเนี่ยทำในสิ่งที่ไม่ดีต่อกันและกัน ถามนิดหนึ่งนะครับ ถ้าหากว่า เราอิจฉาคนอื่นเนี่ย มีไหมครับ ในสิ่งที่เราจะทำความดีกับคนที่เราอิจฉาเขา หวังดีกับเขา ปรารถนาสิ่งดีงามให้เกิดขึ้นกับเขา อยากจะทำในสิ่งที่ดีกับเขายิ้มแย้มกับเขาอยู่กับเขาด้วยดี ไม่มีทางเลยพี่น้องถ้าความอิจฉามันเกิดขึ้น ในหัวใจในหัวอกของใครก็ตามแต่คนคนนั้นจะเกิดความรุ่มร้อนคนคนนั้นจะเกิดความเครียดถ้าได้เห็นว่าคนที่ตนเองอิจฉานั้นเนี่ยเป็นผู้ที่ได้ดีแล้วคนคนนั้นจะเกิดความสะใจที่สุด ถ้าได้เห็น คนคนนั้นเนี่ยประสบกับความทุกข์ร้อน อันนี้เป็นมาตรวัดนะครับ เป็นเครื่องวัดประการหนึ่งที่จะทำให้เราท่านทั้งหลายเนี่ยรู้ตัวว่าเราเป็นคนอิจฉาเขาหรือเปล่า นั่นก็คือเวลาเห็นคนที่เราไปอิจฉาเขานี่นะครับได้ดีเนี่ยเรารู้สึกไม่สบายใจ ถ้าเห็นว่าคนที่ คนที่เรามองเอาไว้คนที่เราอิจฉาเขานี่นะครับเกิดความทุกข์ร้อนเราจะสะใจ อันนี้เป็นอลามะเป็นเครื่องหมายที่จะชี้ชัดให้เห็นว่าเรานั้นเป็นคนที่อิจฉาริษยาต่อคนอื่นแล้ว ท่านพี่น้องผู้ชมที่มีเกียรติทุกท่านนะครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับพี่น้องในที่นี้ก็คือจะต้องพยายามกำจัดความอิจฉาริษยาเนี่ยให้ออกไปจากจิตสำนึกของเรา ออกไปจากหัวใจของเราให้หมดสิ้น เพราะถ้าหากว่าปล่อยให้มันมีอยู่ในหัวใจของเราแล้วเนี่ยความดีถูกทำลายนบีบอกว่าทำลายเร็วมาก กะมาตะกุลุนนารุลฮะตับอวิลอุชบะ เหมือนกับการที่ไฟเนี่ยมันมาเมาเผาไหม้ มันมาไหม้ฟืนที่แห้งๆหรือหญ้าที่แห้งๆถามพี่น้องว่าสังเกตไหมไฟที่มันไหม้ฟางแห้งๆหรือหญ้าแห้งๆมันไหม้เร็วขนาดไหนความดีของเราโดนทำลายโดนลบล้างนี่เร็วอย่างนั้นเลยแหละ นี่เป็นสิ่งที่อันตรายและมันก็เป็นสาเหตุประการสำคัญประการหนึ่งนะครับที่จะนำไปสู่การทำไม่ดีกับคนรอบข้างทำไม่ดีกับคนที่อิจฉาริษยา ถามว่า เวลาเราไปอิจฉาริษยาคนอื่นเนี่ย คนอื่นเขาเดือดร้อนไหม คนอื่นเขานอนไม่หลับไหม เขาอยู่ของเขาปกติเขาอยู่ของเขาด้วยความสุขสบายแต่เรานั่นแหละรุ่มร้อนเครียดนอนไม่หลับรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกไม่สบายตัวอยากจะทำในสิ่งที่สะใจอยากจะให้คนนั้นได้พบกับความพินาศนี่แหละเป็นความไม่ดีที่มันเกิดขึ้นในจิตสำนึกของเราในจิตใจของเราจึงเป็นเหตุทำให้คนที่อิจฉาริษยาต่อผู้อื่นเนี่ยทำในสิ่งที่เป็นความเลวทรามต่ำช้าและมันก็เป็นสัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณหนึ่งเพราะว่าความอิจฉาริษยามันเกิดขึ้นในสังคมมากแล้วมันจึงทำให้คนที่อยู่ใกล้เคียงกัน จะเป็นเพื่อนบ้านกันก็ดีเป็นคนร่วมงานเป็นคนที่เป็นเครือญาติกันหรือเป็นเพื่อนฝูงกันเนี่ยทำในสิ่งที่เป็นความไม่ดีต่อกันและกัน สาเหตุประการต่อมานะครับที่บรรดาอุลามะหรือบรรดานักวิชาการได้อธิบายเอาไว้ว่า คนที่อยู่ใกล้เคียงกันเนี่ยจะทำในสิ่งที่เลวทรามต่ำช้าต่อกันและกัน ก็อันเนื่องมาจากการทะเลาะวิวาทกันประเด็นนี้เราคุยไปแล้วนะครับเมื่อสัญญาณวันกิยามะห์ในสัญญาณที่แล้ว ว่าไอ้การที่คนบางคนนี่นะครับตัดขาดกับเครือญาติก็อันเนื่องมาจากการทะเลาะวิวาทกันแล้วในประเด็นนี้บรรดานักวิชาการก็ได้หยิบยกเอาเรื่องนี้มาพูดคุยอีก บอกว่า สาเหตุที่ทำให้คนทำไม่ดีกับคนที่อยู่ข้างเคียงอันเนื่องมาจากการทะเลาะวิวาทกัน ความแค้นเคียงที่เกิดขึ้น ความโกรธที่มันเกิดขึ้น จึงเป็นผลผลักดันให้เราเนี่ยทำในสิ่งที่ไม่ดีกับคนที่เราไปทะเลาะเบาะแว้งกับเขา หรือเกิดจากความเห็นแก่ตัวในเรื่องต่างๆ นะครับทำให้คนเนี่ยนะครับทำในสิ่งที่เป็นความเลวทรามต่ำช้าต่อกันและกัน การดูถูกเหยียดหยามที่เกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญมากพี่น้องครับกุรอานกำชับไว้เลยนะอย่าให้คนกลุ่มหนึ่งไปดูถูกคนอีกกลุ่มหนึ่งเพราะคนกลุ่มที่ถูกดูถูกนั้นอาจจะดีกว่าคนที่กว่าคนที่ไปดูถูกเขาก็ได้ นะครับกุรอานได้บอกไว้ชัดเจน ดังนั้นเรื่องของการดูถูกเหยียดหยามก็เช่นเดียวกัน เป็นสาเหตุประการหนึ่งนะครับในการที่จะทำให้คนเนี่ยนะครับ แตกแยกกันแล้วก็ทำกันในสิ่งที่เป็นความไม่ดีต่อกันและกัน แต่อย่างไรก็ตามแต่ถ้าเราสังเกตดูการประพฤติหรือการปฏิบัติของคนในสังคมปัจจุบันนี้ เราจะพบได้อย่างชัดเจนนะครับ ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่าน ว่าพนักงานที่ทำงานในโรงงานเดียวกันเนี่ย เขามีความหวังที่ดีต่อกันหรือกันหรือไม่ เขาทำอะไรกัน อิจฉาริษยากันนี่อย่างยิ่งเลย ผมเองเนี่ยนะครับก็เคยเข้าไปทำงานในบริษัทนะครับ Import Export แห่งหนึ่งนะครับ ในตอนที่จบกลับมาใหม่ๆเนี่ย แรกๆเข้าไปเนี่ยไม่รู้อะไรเลย แต่เป็นคนที่รู้ภาษาอาหรับนะครับ คนที่อยู่ในที่ทำงานเนี่ยนะครับ ทั้งอิจฉาริษยาใส่ร้ายป้ายสี หาว่าเราไม่ทำงานบ้าง หาว่าเราทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ถูกต้องบ้าง แต่มาพอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ เราก็เริ่มพัฒนางานของเราให้ดีขึ้น พอเป็นที่ชื่นชอบของคนที่เป็น นายจ้างเราเท่านั้นแหละ พี่น้องครับ คนทุกคนที่เคยทำไม่ดีกับเรา คิดไม่ดีกับเรา ดูถูกเหยียดหยามเราเนี่ย หันมาทำดีกับเราหมดเลย แต่ในการทำความดีตรงนั้นเนี่ยมันมียาพิษแอบแฝงอยู่ ตราบใดที่ยังอะไรนะ ยังเป็นที่ชื่นชอบของคนที่เป็นนายจ้างเรา เขาก็ยังทำดี แต่ถ้าวันไหนนะครับ ตกอับขึ้นมาแล้วเราก็เหยียบซ้ำ คนเหล่านั้นเหยียบซ้ำ แปลว่าอยู่กันในลักษณะที่สวมหน้ากากเข้าหากัน ไม่ได้ทำในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีต่อกันและกัน สามีภรรยาก็เช่นเดียวกัน เดี๋ยวนี้เรื่องนี้เกิดมากมายเหลือเกินในสังคม ทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่ละคู่เนี่ยเวลาทะเลาะเบาะแว้งกันก็ทำในสิ่งที่เป็นความเลวทรามต่ำช้าต่อกันและกัน ผู้ชายบางคนเนี่ยทำน่าเกลียดมาก ทะเลาะกับภรรยาในที่สุดก็มอมเหล้าให้ภรรยากินเหล้าเยอะๆ แล้วก็พาเพื่อนเนี่ยมาข่มขืนภรรยาของตนเอง อ้างว่าทำสิ่งเนี่ยมันสะใจดี นี่คือความระยำตำบอนที่เกิดขึ้น กับการกระทำของคนที่ไม่มีศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แม้กระทั่งภรรยาที่ตนเองบอกว่ารักอย่างมาก สิ่งที่ต้องการก็คือต้องการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันด้วยดี มีความสุข แต่ในลักษณะที่เกิดปัญหาขึ้นมาปั๊บเนี่ย อภัยให้แก่ภรรยาไม่ได้ ถึงขั้นพา ถึงขั้นพาเพื่อนๆเนี่ยมาข่มขืนภรรยาของตนเอง อันเนื่องมาจากความสะใจที่จะได้รับ ลูกๆนะครับ พี่ๆน้องๆที่มันไม่มีศาสนาเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมมองว่านะครับ การที่ทำไม่ดีต่อกันและกันของคนที่อยู่ใกล้บ้านเรือนเคียงกัน หรือคนที่อยู่ข้างเคียงกันเนี่ย อันเนื่องมาจากคนเหล่านั้นเนี่ยไม่เข้าใจศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ได้อยู่กับศาสนาของอัลลอฮ์ จึงมีอะไรล่ะครับ มีอิจฉา มีการดูถูกเหยียดหยาม มีการทะเลาะวิวาทกัน เห็นแก่ตัว นะครับ แล้วก็หลอกลวงกัน อาฆาตพยาบาทต่อกันและกัน ไม่มีศาสนาของอัลลอฮ์อย่างเดียวเนี่ย ทุกอย่างที่กล่าวมานี่นะครับ ทำได้หมดเลย อิจฉาเขาก็ได้ฆ่าฟันเขาก็ได้ทำในสิ่งที่เป็นการรุนแรงก็ได้ลักขโมยอาธรรมยักยอกทรัพย์ทำได้หมดเลย แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าสังเกตนะนบีบอกว่าคนใกล้เคียงจะทำกับคนใกล้เคียง ลูกจะทำกับพ่อเดี๋ยวนี้ลูกฆ่าพ่อเนี่ยจำนวนมากแล้วที่เกิดขึ้น ลูกจะฆ่าแม่ สามีจะฆ่าภรรยาที่รัก แม้กระทั่งหมอเนี่ยนะครับเรียนจบนะครับมีการศึกษาที่สูงเรียนจบกระทั่งด็อกเตอร์เป็นแพทย์ซึ่งใครๆในสังคมก็ให้การเชื่อถือฆ่าภรรยาของตนเองก็มีให้เป็นข่าวให้เราเห็นแล้วใช่ไหม ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมบ้านเราแปลว่าคนรอบข้างนี่แหละนะครับนบีจึงบอกว่าอันตรายอย่างยิ่ง สำหรับคนครอบครัวใดก็ตามแต่ที่ไม่เอาศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไอ้ความเลวทรามต่ำช้าความอำมหิตความเลวทรามความไม่ดีเนี่ยมันจะถูกปฏิบัติจากคนที่อยู่ข้างเคียง แล้วสิ่งนี้มันก็เริ่มชัดเจนแล้วพี่น้องครับ พ่อแม่เนี่ยถูกลูกทอดทิ้งมันเกิดขึ้นได้ยังไงพี่น้อง หรือบางทีเนี่ยแม่เนี่ยคลอดลูกมาหยกหยก ความรักความผูกพันความเมตตามันไปอยู่ที่ไหนหมดเอาลูกไปทิ้งในถังขยะก็มีเหวี่ยงลูกทิ้งเอาลูกโยนแม่น้ำถ่วงน้ำให้ตายก็มี บางคนนี่นะครับใส่ในชักโครกนะครับนั่นคือสิ่งที่มาจากน้ำมือของแม่ มาจากคนที่น่าจะเป็นคนที่รักลูกมากที่สุด เขาก็ทำกันแล้วนะครับในความเลวทรามต่ำช้าที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ สรุปแล้วก็คือว่าสัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณนี้ เป็นสัญญาณที่เกิดขึ้นชัดแล้วนะครับพี่น้องว่าคนในสังคมเมื่อห่างศาสนาของอัลลอฮ์แล้วนะครับแม้ว่าจะเป็นคนใกล้เคียงกันเป็นคนร่วมงานเป็นเครือญาติกันเป็นเพื่อนฝูงกันเป็นคนสนิทกันเป็นคนใกล้บ้านเรือนเคียงกันแต่จะทำในสิ่งที่เลวทรามต่ำช้าต่อกันและกัน นี่เป็นสัญญาณวันกิยามะห์ สัญญาณที่สิบ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายนะครับจะต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ให้ดี หน้าที่ของผู้ศรัทธาประการหนึ่ง ภายหลังจากที่เราได้รับทราบถึงความไม่ดีที่ท่านนบีบอกว่ามันจะเกิดขึ้นในยุคท้ายๆและมันก็เกิดขึ้นมากแล้วไม่ว่าจะเป็นสัญญาณวันกิยามะห์ทั้งเก้าสัญญาณที่เราได้คุยผ่านมาแล้ววันนี้มาถึงสัญญาณวันที่สิบสิ่งต่างๆที่เป็นความไม่ดีที่มันเกิดขึ้นมาแล้วทั้งหมด เมื่อผู้ศรัทธาได้รู้แล้วนะครับยอมรับว่าตรงนี้เป็นสัญญาณวันกิยามะห์แต่ผู้ศรัทธาจะต้องออกห่าง ไม่ไปทำตามสังคมที่มันเป็นไป ไม่ไปทำในสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่อศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้ว่าท่านนบีจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นอย่างดาษดื่นในสังคมยุคท้ายๆก็ตามแต่แต่ขอให้เราได้รับทราบเอาไว้ เพื่อที่จะเป็นการตอกย้ำว่า นบีของเรา ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรา จะไม่พูดในสิ่งที่เป็นความเท็จทุกอย่างเลยไม่มีแม้แต่อย่างเดียวที่ท่านนบีได้บอกเอาไว้ที่ท่านนบีได้พูดเอาไว้แล้วสิ่งนั้นไม่เป็นจริงไปตามสิ่งที่ท่านนบีได้พูดแล้วก็สามารถพิสูจน์ได้แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ชัดเจนมากที่สุดก็คือสัญญาณต่างๆเกี่ยวกับวันอวสานโลกนบีบอกไว้แล้วนี่นะครับมันเกิดขึ้นอย่างดาษดื่นแล้วในสังคมของเรา สรุปก็คือว่าสัญญาณวันกิยามะห์ สัญญาณที่สิบตรงนี้ที่เราพูดถึงก็คือ คนที่อยู่ใกล้บ้านเรือนเคียงกันนั้นจะปฏิบัติในสิ่งที่เลวทรามต่ำช้าต่อกันและกันรวมทั้งคนที่อยู่รอบข้างเราที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับเรา จะเป็นเครือญาติก็ดีจะเป็นเพื่อนฝูงจะเป็นผู้ร่วมงานก็ดี จะทำในสิ่งที่เป็นความเลวทรามต่ำช้าต่อกันและกันและนี่คือเป็นหนึ่งจากสัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณวันอวสานโลกนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ เพื่อนฝูงกัน